สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาเตรียมความพร้อมในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเทอมที่สองกันค่ะ ลำดับแรกนะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับคุณครูที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ในชั้นประถมศึกษาปีที่หกกันก่อนนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณครูกนกพรคำทิพย์นะคะ หรือครูเตย ครูเตยนะคะก็จะสอนป .หกทับหนึ่ง ป .หกทับสอง และ ป .หกทับสี่ ค่ะ ลำดับถัดมานะคะ คุณครูพิมพาอินดิบนะคะ หรือครูพิมพ์ สอนห้อง ป .หกทับสาม และ ป .หกทับห้า ค่ะ
คาบเรียนคณิตศาสตร์ในวันนี้ครูพิมพ์จะพานักเรียนไปทำความรู้จักกับบทเรียนในเทอมที่สองนะคะ ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของสามเหลี่ยมค่ะ จะอยู่ในบทที่หกต่อจากเทอมที่แล้วนะคะ เรื่องรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเราก็จะมารู้จักกับชนิดของสามเหลี่ยม สมบัติของสามเหลี่ยม เราจะมาสร้างรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีเนื้อหาอีกมากมายนี่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ให้ฟังก่อนนะคะ เรื่องถัดมานะคะก็คือ ในเรื่องของรูปหลายเหลี่ยมอ่าบทที่เจ็ดจะเรียนกันเรื่อง รูปหลายเหลี่ยมนะคะ เนื้อหาก็จะประมาณว่า เราก็จะไปหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม หาพื้นที่อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็มีโจทย์ปัญหาด้วย ถัดมาค่ะเด็กๆบทที่แปดนะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องของวงกลมค่ะเด็กๆนะ ถัดจากเรื่องวงกลมค่ะไปบทที่เก้าเราจะมาเรียนกันเรื่องของรูปเลขาคณิตสามมิติค่ะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ บทที่เก้าคือรูปเลขาคณิตสามมิติ ถัดมาค่ะบทที่สิบนะคะ บทสุดท้ายเลยนะคะ ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวถัดมานะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมนะคะ เตรียมความพร้อมในการเรียนชั่วโมงถัดไปเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรไว้บ้าง ไปชมกันได้เลยค่ะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์อยู่บ้านนะคะ ก็คือ หนึ่ง Workbook วิชาคณิตศาสตร์เล่มสองค่ะ ถัดมานะคะ สอง คือหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มสองนะคะ เด็กๆ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สามค่ะ คือสมุดนะคะ สมุดวิชาคณิตศาสตร์คุณครูขอเป็นปกแข็งนะคะ สี่ค่ะ คือที่นักเรียนต้องเตรียมก็คือชุดเลขาคณิต หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ประกอบไปด้วยไม้บรรทัดนะคะ ครึ่งวงกลมแล้วก็ไม้ฉากนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นักเรียนค่ะ ก็อย่าลืมเครื่องเขียนนะคะ เด็กๆ อุปกรณ์การเรียนทั้งหลายค่ะ ดินสอยางลบไม้บรรทัดลิปฟิกนะคะ ปากกาอะไรนี้เตรียมให้พร้อมนะคะ สำหรับวันนี้ครูพิมพ์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปเตรียมอุปกรณ์และหนังสือนะคะ ตามที่ครูพิมพ์บอกด้วยนะสำหรับวันนี้ครูพิมพ์ขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆแล้วพบกันใหม่คาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ